สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ เป็นจั่งใดน้อสบายดีกันบ่จ้ามื้อนี้เราก็สิมานั่งเว้าเรื่องของแม่ย่าให้ฟังเด้อจ้าว่าเป็นจั่งใดที่รถทำคลิปไปเนาะรถเล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวรถสิเล่าให้ฟังเรื่องของแม่ย่าบ่ทันได้เจอกันก็ปิดประตูใส่กันซะแล้วเนาะจ้าบ่ต้อนรับเนาะมันเป็นจั่งใดนะจ๊ะเดี๋ยวสิมานั่งเล่าให้ฟังถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงลูกรถหรือว่าลูกรถเฮ็ดหยังหรือรถเว้าบ่สุภาพเราก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้าซุผู้ซุคนเนาะเรื่องมันก็เกิดขึ้นว่าแม่ย่าเนี่ยเพิ่นฟังความข้างเดียวแล้วเพิ่นบ่เคยได้มาคุยนำโรสเนาะว่ารถเป็นจั่งใดอิหยังจั่งใดแล้วเพิ่นก็ฟังทางลูกเลี้ยงโรสฟังทางเพื่อนบ้านเพิ่นตรงนี้เนาะเดี๋ยวโรสสิเล่าให้ฟังเพิ่นน่ะโทรมาหาสามีโรสแล้วเพิ่นก็ถามว่าเมียเธอน่ะเป็นจั่งใดแล้วสามีโรสเนี่ยก็บอกว่าเธอต้องคุยกับเขานะบ่แม่นเธอจะมาถามเขากับฉันแบบนี้เพิ่นก็บอกว่าคันซั้นก็เปิดลำโพงเวลาแม่ย่าโทรมาเพิ่นสิเปิดลำโพงให้โรสได้ยินนำโรสก็สิทักเพิ่นเพิ่นก็สิทักโรสเหมือนทักกันปกติอะเพิ่นก็บอกว่าเมียเธอเว้าภาษาอังกฤษบ่ได้เพิ่นก็เว้าจั่งซี้เออฉันบ่อยากคุยนำเพิ่นก็เหมือนกับว่าเพิ่นเกลียดไปแล้วอะแล้วทีเนี้ยเพิ่นพยายามสิฝืนคุยเหมือนแบบว่า respect สามีโรสจั่งซี้แหมเออเหมือนกับอยากจะคุยกับสามีโรสแต่แต่บ่ได้ต้องการที่จะคุยกับโรสจั่งซี้แหมแค่แค่ respect ซื่อๆทักทายผ่านๆประมาณเนี้ยแล้วเพิ่นก็ถามเอาแต่เงินเด้อแล้วเพิ่นก็สิให้ฝรั่งเนี่ยซื้อประกันชีวิตให้เพิ่นเพิ่มฝรั่งเลยบอกว่าเธอก็มีประกันชีวิตของพ่อฉันอยู่แล้วเป็นหยังเธอคือจั่งต้องการประกันชีวิตเพิ่มเพิ่นสิซื้อให้หลานบ่ได้ซื้อให้โตเพิ่นหลานเนี่ยก็เป็นลูกของน้องสาวของฝรั่งนี่แหละพ่อพ่อเดียวกันแล้วเพิ่นก็ออกกลอุบายแล้วทีเนี้ยเพิ่นก็ฝรั่งน้อยก็สิหากวนเดะบัดนี้บ่ให้เฮ็ดคลิปพอเริ่มเฮ็ดคลิปปุ๊บฝรั่งน้อยก็สิเป็นแต่แบบนี้แหละเวลาเพิ่นโทรมาจั่งซี้เพิ่นก็สิชวนแต่ฝรั่งเนี่ยทะเลาะขอแต่เงินฝรั่งแล้วฝรั่งก็เปิดลำโพงให้ข้อยได้ยินน่ะข้อยมีความรู้สึกว่ามันน่าเบื่อแล้วรถก็ขอเพิ่นไปเฮ็ดงานเพิ่นบ่ให้รถไปเฮ็ดงานรถก็บอกว่าเธอบ่ให้ฉันไปเฮ็ดงานจั่งใดแม่เลี้ยงเธอขอโทรมาขอเงินทุกอาทิตย์จั่งซี้ เธอบ่คิดว่าฉันรำคาญแหน่ติ แม่ฉันขอเงินน่ะ ขอแค่เดือนเดียวต่อครั้ง ฉันยังบ่อยากส่งให้แม่ฉันเพราะฉันเกรงใจเธอ เพราะเธอทำงานคนเดียว อันนี้อิหยังแม่เลี้ยงเธอนี่บ่มีความ respect เลย โทรมาขอเงินทุกอาทิตย์ เป็นบ้าหรือเปล่าบ่ได้อีกอย่างก็ขออีกอย่าง ขอเอาจนจะได้อะเนาะ ขอโทรศัพท์แหน่ ขอประกันชีวิตแหน่ ขอเงินค่านู่นค่านี่สารพัดขอให้จ่ายค่าน้ำค่าไฟให้ก็เลยว่าโอ๊ยฉันก็คิดว่าแต่เป็นครอบครัวฉันผู้เดียวตัวนี้ครอบครัวเธอมันยิ่งกว่ามหาโหดตัวนี้ก็เลยเว้าจั่งซี้ ตอนแปดเดือนแรกๆที่มาอยู่นำกันนี่ทะเลาะกันเพราะเรื่องนี้แล้วก็ทะเลาะกันเพราะเรื่องลูกสาวเขา ลูกสาวเขาเนี่ยก็โทรไปฟ้องย่าว่าพ่อเนี่ยหลงหีเมียใหม่หลงหีคนไทย เดี๋ยวสักมื้อคนไทยก็สิหลอกเอาปอกลอกเอาเงินจนหมดโต เดี๋ยวก็บ่มีหยังเหลือ ย่าต้องโทรไปเอาเงินกับเขา บอกย่ามันแบบนี้ แล้วทีเนี่ยผู้ย่าก็โทรมาเอาเงินทุกอาทิตย์เด้อจ้ะ สาเหตุแบบเนี้ยเป็นหยังโรสคือรู้ ผู้ย่าบอกหมด ทุกอย่างสุกทุกอย่าง โรสไปเยี่ยมครั้งที่สองผู้ย่าเล่าให้ฟังทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกเลี้ยงมันเล่าให้เพิ่นฟัง ลูกเลี้ยงมันเว้ากรอกหูเพิ่น มาอันที่สองนี่คือว่า หมู่เพิ่นน่ะค่ะข้างบ้านเพิ่นน่ะ ลูกเขาน่ะได้ผู้หญิงไทยที่เฮ็ดงานอยู่บาร์ที่เป็นกะหรี่น่ะเนาะ เออก็บ่ได้อยากไปยุ่งกับเขาดอก แต่คือว่า ผู้นางไปอยู่แล้วอะ ผู้นางบ่หางานเฮ็ด ผู้นางขี้คร้าน ผัวบอกให้ไปเฮ็ดงาน ผู้นางก็บ่ไป อังกฤษนางก็เว้าได้ นางก็ไปอยู่นานแล้ว นางก็แต่งโตวคือกะหรี่อยู่ในบ้านน่ะล่ะจ้ะ แต่งโตวแบบบ่ให้เกียรติพ่อแม่เขาบ่ให้เกียรติลูกหลานเขาที่อยู่นำ แต่งโตวแบบอยากจะนุ่งใส่สั้นก็ใส่สั้นค่ะ อยากจะโชว์นมก็โชว์นม โชว์แบบร่องดากก็โชว์ร่องดากนะจ๊ะ เพิ่นเว้าให้ฟังแล้วทีเนี้ยแบบกินแบบก็ซกมกเพิ่นบอกจั่งซี้เวลาบอกให้ไปเฮ็ดงานก็บ่ไปเฮ็ดงานผัวบอกว่าต้องออกไปเฮ็ดงานนำกันนะสิได้มีเงินบ่ไปค่ะนอนอยู่บ้านคุยกับผู้ชายคนอื่น อันเนี้ยล่ะจ้ะที่เขาตีหน้าตาว่าโรสเนี่ยเป็นกะหรี่เป็นผู้หญิงไทยคือกัน เป็นกะหรี่คือกันอิหยังประมาณเนี่ยแล้วมันก็เว้าได้ว่าผู้หญิงไทยทุกคนที่มาอยู่อเมริกามาอยู่ต่างแดนน่ะเป็นกะหรี่ทุกคนนั่นแหละคือมันนั่นแหละ เออเขาก็เชื่อเขาก็มาถามผัวโรสผัวโรสก็เครียดติบ่คุยนำเพิ่นบ่คุยกับแม่เพิ่นพอโรสไปโอ๊ยเพิ่นเล่าให้โรสฟังหมดทุกสิ่งทุกอย่างหาขวมึงเอ้ยมึงก็จั่งมาเว้าแบบนี้นึกในใจพวกกูมาพวกกูก็บ่ได้เป็นคือมึงมึงก็จั่งมาเว้าแบบนี้แล้วทีเนี้ย โรสก็บอกว่า โรสบ่แม่นเด้อจ้ะโรสก็เอาภาพให้เพิ่นเบิ่งแล้วโรสก็อธิบายให้เพิ่นฟังโรสเป็นครูสอนเสริมสวยก่อนที่โรสจะเป็นครูสอนเสริมสวยอะโรส ทำงานโรงงานอยู่กรุงเทพแล้วโรสก็ก็เอาภาพให้เพิ่นเบิ่งนั่นแหละเออกรุงเทพเป็นแบบใดงานโรงงานเป็นแบบใดอ่าเอาภาพเจ้าของนำแล้วก็ มาเฮ็ดงานอยู่โรงแรมเออโรงแรมโรงแรมนี้แล้วก็เรียนการบัญชีแล้วก็ อ่ามาเรียนเสริมสวยแล้วก็มาได้เป็นครูสอนเสริมสวยจนมาเจอกับ ลูกชายเธอ ฉันบ่แม่นกะหรี่เออ คือผู้หญิงคนนั้นที่ข้างบ้านเธอน่ะฉันบ่แม่นก็เลยว่าจั่งซี้เพิ่นบอกว่า ฉันฟังเธออะฉันฉันก็เข้าใจแล้วว่าบ่แม่นฉันบ่น่าหลงผิดเลยแล้วฉันก็บ่น่าฟังลูกสาวของผัวเธอเลยเพราะว่าเขาเกลียดเธอเขาบ่ชอบเธอเขาใส่ร้ายเธอตลอดเพิ่นว่าจั่งซี้ก็เลยบอกว่าฉันบ่ถือ ฉันฉันบ่ถือเพราะว่าเขาบ่ได้ต้องการคุยกับฉันก็ถือว่าเขาบ่ได้ต้องการทำความรู้จักฉันเขาบ่ต้องการที่จะมาสนิทฉันบ่ต้องการให้ฉันเป็น family ฉันฉันบ่ถือก็เลยว่าจั่งซี้เพิ่นบอกว่าฉันขอโทษเพิ่นก็มาจับมือแล้วเพิ่นก็กอดเพิ่นบอกว่าแม่ขอโทษเด้อที่แม่มีความคิดที่แย่ๆร้ายๆแบบนั้นกับเธอที่บอกว่าฉันบ่ต้อนรับเธอก็เพราะสองสิ่งนี่แหละเพิ่นว่าบอกบ่เป็นหยังหนูบ่ถือเพราะว่า แม่ก็บ่ได้รู้จักหนูหนูก็บ่ได้รู้จักแม่ มันก็จริงที่ว่าผัวหนูบอกว่าถ้าแม่อยากรู้จักหนูให้แม่มาคุยกับหนูแม่ก็เกลียดหนูตั้งแต่ตอนนั้นเพราะแม่ฟังสองคนนี้ เพิ่นบอกว่าแต่ว่าพี่ชายของเขาเนี่ยเขาก็พยายามคุยกับแม่พยายามบอกว่าเธอน่ะเป็นคนดีดูแลลูกชายฉันยามเจ็บป่วยฉันก็โทรไปหาลูกฉันลูกฉันก็บอกว่าแม่น ลูกฉันบ่เคยตั๋วฉันเพิ่นว่าจั่งซี้ ถ้ามันโกรธมันเกลียดมันสิบ่คุยนำฉัน ถ้าฉันคิดอิหยังผิดฉันคิดอิหยังแย่ๆลูกฉันมันจะบ่คุยนำฉันฉันรู้สึกได้เพิ่นว่าจั่งซี้ ฉันคิดว่าเธอน่ะจะต้องเป็นคนดี ถ้าบ่เป็นคนดีลูกชายฉันบ่ปกป้องเธอขนาดนี้ ฉันก็ฟังแต่ความข้างเดียวก็เลยบอกว่าป๊าดแม่แม่อย่าไปฟังความข้างเดียวเด้อถึงแม่บ่รู้จักผู้ใดก็แล้วแต่แม่อย่าไป คิด เริ่มแรกเลยว่าเขาเป็นคนบ่ดีแม่ต้องฟังหูไว้หูแล้วแม่ก็ต้องเปิดใจคุยนำเขานำแม่อย่าไปเกลียดเขาเลยทันทีเพิ่นก็เลยบอกว่า แม่ผิดเพิ่นบอกว่าแม่ผิดเองที่แม่อายุเยอะขนาดนี้แก่สิเข้าโลงแล้ว แม่เชื่อหลายเพราะว่าแม่รักหลานแม่หลาย แม่รักลูกชายแม่หลายเพิ่นว่าจั่งซี้โรสบอกว่ามันก็บ่ผิดดอกแม่มันบ่ผิดดอกเนาะ เพิ่นก็เลยว่าเธอนี่เป็นคนใจดีอีหลีเนาะ เป็นคนใจเย็นมากเลย แล้วบอกว่าถ้ารถร้ายรถก็ร้ายเด้ ก็เลยว่าจั่งซี้ อ่า เพิ่นก็บอกมาว่าลูกชายแม่ก็บอกอยู่ว่าถ้ารถร้ายอะ รถ รถก็ร้ายถึงที่สุด เพิ่นว่าจั่งซี้ อ่า เพิ่นก็บอกว่าแม่เข้าใจ ทุกคนก็มีทั้งดีทั้งร้าย เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ รถก็เลยอยากจะมาเล่ามาแชร์ให้ฟังว่า เป็นหยังฝรั่งอะ เขาคือคิดว่าผู้หญิงไทยอะ ที่มาได้ผัวฝรั่งเนี่ย เป็นกะหรี่ เป็นผู้หญิงบ่ดี เป็นผู้หญิงชั่ว เป็นผู้หญิงขี้คร้าน เป็นผู้หญิงตอแหล ก็เพราะว่าไอ้คนที่มันเป็นน่ะ มันมาได้ผัวฝรั่ง แล้วมันก็มานั่งเว้าว่าผู้หญิงไทยนี่เป็นคือมันหมดทุกคนแหละ เออ มันเฮ็ดให้เสียหมดแหละ ถ้าเป็นแบบเนี้ย ถ้าปากมันบ่ดีแบบเนี้ย บางคนก็เงียบได้ บางคนก็อยู่เป็น บางคนก็เงียบ บางคนก็ปากบ่ดี หรือบางคนที่บ่ได้เป็น ที่เกลียดผู้หญิงที่หากินอยู่แล้วจั่งซี้ ก็ว่าเขาซ้ำๆเติมๆ เสียๆหายๆ เว้าให้ฝรั่ง ฝรั่งมันก็จำ ฝรั่งมันก็คิด แล้วไอ้ฝรั่งนี่โตดีนะจ๊ะ ที่ไปได้ผู้หญิงขายบริการ แล้วก็ตีตราหน้าเขาบ่ดีสารพัด แล้วก็เว้าให้หมู่ฟังสารพัดจั่งซี้ มันเฮ็ดบ่ดีเองเนาะ ถ้ามันเฮ็ดดีเป็นหยังเขาสิบ่อยู่นำมันเด้อจ้ะ ตัวนี้เนาะ เราก็อยากสิมาเล่ามาแชร์ให้ฟังเด้อจ้ะว่า ระหว่างแม่ย่าอเมริกันกับลูกสะใภ้เนาะ เขาบ่ได้ respect กัน <laughs> ตั้งแต่เริ่มแรกเนาะ เขาปิดประตูใส่กันปึ้ง ตั้งแต่มาเหยียบอเมริกาบ่ต้อนรับ <laughs> ตรงนี้เนาะจ้ะ อยากสิมาเล่ามาแชร์ให้ฟังว่า ความดีของเราน่ะจ้ะ ที่เฮ็ดกับผัวเรา เริ่มต้นเฮ็ดกับผัวเราก่อน เฮ็ดให้ผัวเราเห็น แล้วผัวเราสิเว้า แล้วผัวเราสิปกป้องเรา ผัวเราสิเว้ากับคนรอบข้าง คนในครอบครัว ปกป้องเราสารพัด ชมเราสารพัด ตรงนี้ล่ะจ้ะคือความดีที่เราเฮ็ดกับผัวเรา แล้วมันสิเห็นกับผู้อื่นเนาะ รถก็ฝากกดไลก์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้รถกับครอบครัวแหน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลก์เด้อจ้าที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ รถก็มาแชร์ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า หวังว่าสิเป็นข้อมูลสิเป็นประโยชน์ให้กับพวกพี่ๆพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของโรสเด้อจ้า